โอ้ ทองเพชรกำลังอาบน้ำนะครับวันนี้โอ้โห น้องต้านะครับขัดงา ขัดความรอก่อน
ถอย
เฮ้ยเฮ้ย มาได้ไงนี่ มาได้ไง โอ้
เอานี่
ครับผมอาบน้ำนะครับวันนี้นะครับ
ถอย
เฮ้ย ช้างจากไหนมานี่ครับอุ้ยวิ่งมาเลยแม่ เฮ้ยเฮ้ย อู้อู้อู้
ถอยด้วยถอย
เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นก่อน
เจอกันเจอกันเอาอยู่ท่าทีเลยเฮ้ย สูง สูง เอาสู้กันอยู่ท่าทีนะครับ โอ้โหศิษย์พี่กับศิษย์น้อง เฮ้ย
เดี๋ยวเดินเร็วลายค่อยๆนี่
โอ้โห วันนี้เดินกับศิษย์พี่นะวันนี้ นานๆจะได้เจอศิษย์พี่สักครั้งนะครับแม่ๆ มาเทียบความหล่อกันนะครับ ไปแล้ว โอ้เดินโดนนี่ โดนฟรีคิก
โดนเตะนะ
นี่ครับเดินคู่กันนะครับศิษย์พี่กับศิษย์น้องเฮ้ย จับอะไร จับอะไรพี่เขาลูก จะขึ้นอย่างเดียวเลยครับ เอาอยู่เฉยหน่อยอยู่เฉยหน่อย อยู่เฉยหน่อย โอ้โห โอ้โห
เพชร ตัวเล็กขนาดนี้ยังสู้อยู่เหรอ
โอ้โหยุทธถีนะครับนี่ไปกันเลย โอ้ยเพชรเป็นตัวถีบตัวแดนเนาะบอกลาเพชร โอ้พี่บัวนะครับประชันความหล่อนะครับเฮ้ย พี่บัว ทองเพชรงาจะยาวทันแล้วนะพี่บัว
งานจะยาวทันแล้วเหรอ
ปีหน้าไม่แน่นะปีหน้านี่
เดี๋ยว ฝากมันหลุด บอกคือทำเป็นพิเศษ
ดูตูดนะครับ เดินหางปัดเหมือนกันเลย โอ้ ว่าไงพี่ไม้ หนึ่งไงนะครับพี่ปีใหม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ดูพ่อเสมกำลังทำความสะอาดนะครับแม่
อย่าอ่อนพอดีผลละครับ
<laughs> สองหนุ่มสมมุมนะครับวันนี้ นานๆจะได้มาเดินกับพี่บัวสักครั้งนะครับ
ไปไหน ไปไหน
กลับถึงแล้วนะครับโอ้โหนะครับควานแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ กำลังอาบน้ำให้กับน้องๆช้างนะครับ ไปแล้วแม่ๆนะครับ ไปส่งพี่บัว มาแล้วครับ อ้าวนึกว่าให้ผม
ฝากแค่ครับ
ฝากแช่ใช่ไหม
ครับผมฝาก
นี่จาก ควนขาวนะครับโอ้
ฝากแค่ครับอยู่นี่ไม่มีตู้เย็นครับ
โอ้นึกว่าฝากให้ทองเพชรนะครับ เอากินด้วยกันเลย <laughs> นี่คนปีดนะครับเป็นไงบ้างคนปีดสบายดีไหมครับ
ไปดีครับผม
โอ้คนปีดนะครับผม
เอาอย่างก็ยืนเป่ายาวที่นี่
หญ้าเยอะเกิน
เขาไปกินยาวะ
โอ้มึงทองอยู่อิ่มหรอ ทองบุกจักเถื่อ โอ้ <laughs> นะครับผมส่งพี่บัวเสร็จนะครับก็เราก็จะกลับกันแล้วไป กลับเลยลูก ครับผมก็ได้ของฝากนะครับนี่ครับ ทองเพชรก็ได้ของฝาก <laughs> นี่ครับผมคนขาวกำลังทำความสะอาดเจ๊ไพนะครับผม ส่วนน้องทองเพชรก็ได้ของฝากนะครับเป็นหญ้าหนึ่งมัดนะครับผมเอาเก็บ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 ไปลุง
เก็บมาเก็บมาสูงมา เก็บมา
ของฝากกลับบ้านนะครับส่วนพ่อไหวก็ได้ของฝากนะครับนี่ฝากแช่ตู้เย็นนะครับไม่ได้ให้นะครับแต่ว่าพ่อไหวก็จะกินด้วยกันเลย โอ้ควนเดียว ไปไหนเราคุณก้มๆมองๆ โอ้โหเอากอดกอดคนเดียวหน่อย
บอครับบอ สู้เราสอง
<laughs> โอ้โห
ไปตาเร็วๆตา
<laughs>
ไปใส่ไปไหน
โอ้ก็ พาทองเพชรไปเดินออกกำลังกายนี่แหละครับผม รถสวยนะ สุดยอดเลยรถเข้ากันเลย
รถเขาอยู่ครับแต่ผู้สาวบ่มีนะ
โอ้ผู้สาวบ่มีโอ้ระดับรูปรอไปไหนกันสิบุ้ยผู้สาวอยู่บ่ <laughs> น้องต้าไม่มีเขาว่า
มีเราบ้านตะพิดนั่นเด้
<laughs>
ตะพิดนั่นเด้ไปส่งไม่ใช่หรอ
ตอนไหน หรือตอนไหน ไม่มีหรอกครับ
เจอช้างอีกเชือกแล้วครับแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชื่นใจมาชื่นใจมามามา พ่อเงินรออยู่ผู้บ่าวเงินรออยู่ มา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  <laughs> มีควานไอ้ควานรับผิดชอบเลย <laughs> เจอสาวชื่นใจนะครับผมก็นะครับผมติดต่อเข้าหอกับ พ่อเงินเรานะครับนี่เฮ้ยคึกแล้วอ่ะ อยากมาด้วยแล้ว อยากมาหาผู้บ่าวแล้ว สุดยอดเลย ไปทองเพชรเรา โอ้ทุกวันนี้นะครับทองเพชรก็รูปหล่อแล้วครับผมเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ งาก็เริ่มยาวแล้วดูอวดงาหน่อยเอาโบสูงหน่อยโบสูง
เอาโบสูง แน่เอา
เอาโบสูง
แน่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 เอา
สูงเอา โบสูงโอเคโอเคโอเคนะครับผมสุดยอดเลยทองเพชร
นิ่งนิ่ง
มา โอ้มีแต่จะยกอย่างเดียวเลยยกล้ออย่างเดียวเลย ยิ่งโตยิ่งหนุ่ม ยิ่งโตเป็นหนุ่มยิ่งหล่อนะครับแม่ๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่องพายทองเพชรด้วยนะครับเอาทองเพชรสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับผม ครับ
ครับลูกครับ
ครับผม
นี่ สวัสดีครับ
เอา